ตอนนี้จะให้คุณครูปิดทองนะครับพระเป็นทองคำแท้นะครับ พระองค์เล็กนะครับ คุณยามือยามือติดจับทองครับคือเปิด เดี๋ยวผมเปิดให้ อ่านี่ครับครู คุณหนีบคุณหนีบอย่างนี้เอาคว่ำคว่ำมือนิ้วโป้งนิ้วชี้ครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้หนีบไว้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ อ่าไม่ไม่คุณกดเลยครับคุณกดเลย ก็ดึงกระดาษขึ้นครับดึงกระดาษขึ้นเอากระดาษออก ก็กดให้ทั่วท้องครับ เอากระดาษออกครับ อ่า ก็กระดาษออกแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นใหม่ให้ ข้างหลัง กดเลยครับผู้กด ใช้นิ้วใช้นิ้วไล่ทั่วครับ แฟรงกี้ เดี๋ยวคุณคุณมือออกหนึ่งแป๊บครับ อ่ากดครับกดกดล่างๆฮะ อ่า เอามือออกครับ เอามือเอามือออกเดี๋ยวผมจะเอากระดาษออก กดกดให้ทั่วครับ เป็นทอง ตาช้างกิมซัวนะครับ ตอนนี้แผ่นละสิบกว่าบาทแล้ว กดครับ เอาเอาเอามือออกครับผมเอากระดาษออกกัน ผมก็ไล่กดทองให้ทั่ว เนี่ยจะมีทองเยอะกดให้ติดให้หมดครับ แล้วก็ปัดครับเอาแปรงปัดปัดให้นะครับปัด ปัดนี้ ให้ทั่วองค์นะครับแล้วก็อธิษฐานครับ นะครับงานปิดทองครั้งแรกในชีวิตของคุณครูนะครับ เป็นพระ ผมไม่แน่ใจเป็นพระอะไรไพลีพินาศหรือเปล่าหรือพระกริ่ง ปิดด้วยทองคำแท้ครับ ทองกิมซัว ปัดที่ทั่วองค์เลยครับ ปัดตรงที่เป็นทองคือปัดที่เป็นทองอ่าตรงอื่นไม่ต้องปัดนะ คือพอเราปิดทองปุ๊บเราจะต้องปัดให้เขาให้เขาติดติดหน้าสนิทกับองค์พระแล้วก็ เขาจะเงาครับ สวยไหมฮะครู นี่ เลยครับครู องค์แรกในชีวิตที่ได้ปิดทองเอง <laughs> เป็นไงฮะสวยไหมฮะ
สวยครั้งแรกเลยนะเนี่ย ครั้งแรกแล้วเมื่ออายุแปดสิบห้า
แปดสิบห้า <laughs> จะได้ออกมาแล้วสองศูนย์กับหกสอง <laughs> งวดหน้าแปดห้าแล้วกัน
ปีนี้ศูนย์ศูนย์
นี่ครับเสร็จแล้วสวยงามแล้ว ปิดที่ทองคำแท้ครับ ตัวตรงนี้เสร็จแล้วเป็นไงครับฝีมือคุณครู ครั้งแรกในในรอบอายุแปดสิบห้าปี ได้ปิดทองครั้งแรกในชีวิตครับสวยงามมาก
สวยค่ะ
เดี๋ยววันที่สามสามกุมภาพันธ์ไหม วันเกิดครู วันเกิดครูสามหรือ
สามกุมภาค่ะ
เดี๋ยวสามกุมภาเนี่ยผมจะนัดลูกศิษย์ครูโดยเฉพาะนายมานพเนี่ย มาที่นี่แล้วก็วันเกิดครูจะมาปิดทองกันอีกอีกครั้งหนึ่ง เอาพระประจำวันเกิดครูคือวันเสาร์ปางนาคปรก นะครับให้ลูกศิษย์
อ่ะพี่ไม่เห็นเหรอคะเมื่อกี้มันมีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่สังเกตผมเห็นแต่องค์นี้องค์นี้เด่นสุดก็เลยจิบลงมาเดี๋ยวไปดูหน้า
เด่นสุดเลยหยิบมาตรงเนี้ย แล้วเด่นเด่นสุดนะ แล้วก็อยู่ข้างบนด้วยนะ
อยู่ข้างบนสุดเลยองค์นี้
แทนที่องค์ที่ป้าให้พี่หมูอ่ะ
ใครนะ
ให้พี่หมูอ่ะ องค์ใหญ่อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ของลุง
องค์นี้กำลังรอให้เปลือกแห้งครับ
เอาเอา
อีกประมาณสักสิบห้านาทีครับ
วิน
เราตากแดดอยู่ อาจารย์ครับ อาจารย์อยู่บ้านหลังนี้ไอ้ซอยไทยสำริดสิบสองเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นครูสุวราบเลย ใช่ไหมฮะ แล้วครูเดินทางยังไงสมัยก่อนมันมันไม่ได้สบายเหมือนสมัยนี้นะ
มันก็ปหก
เดินจากบ้านเลยนะ
จากบ้านถ้าถ้าเจอ เอ่อมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อปหกไปลง
ปอหกก็จะจอดอยู่หน้าหน้า
ลงโรงเรียนเลย
หน้าหน้าหน้าซอย เพราะเวลาประมาณสัก
อืม
ตีห้า
ตีห้า
ฟังแล้วน้ำตาไหล
ทุกวัน
หลับแล้วทุกทุกวัน
ฟังแล้วน้ำตาไหลเลยค้รู
โอ แล้วกว่าจะกลับบ้านนะครู
สองทุ่ม
สองทุ่ม
พอโตมานะ
ออกจากบ้านตีห้ากลับบ้านสองทุ่มทุกวัน
เดี๋ยวนี้ตอน ผมตั้งแต่เรียนวัด
แล้วเมื่อก่อนมันเมื่อก่อนมันถนนมันไม่อย่างนี้นี่ใช่ไหม น้ำท่วมไหมครู น้ำท่วมไหม
แบบ สองทุ่ม
ไปคุยกับอาจารย์บ้าน
น้ำน้ำน้ำท่วมไหม
บ้านคุณร่นไปสอนลูกเรา
น้ำท่วม
อ่ะไงครูก็หิ้วรองเท้าเดินลุยน้ำไปเหรอ
ลุยน้ำถ้าเจ็บสามล้อก็ขึ้นสามล้อ
เหมือนเหมือนอาจารย์
อ๋อเมื่อก่อนมีสามล้อถีบใช่แถวนี้ยังมี
อ่าแถวนี้มีสามล้อ
อย่างที่อาจารย์สุโขบอก
อ่าอืม
อาจารย์สุโขก็ กลับบ้านสี่ห้าทุ่ม
ไอ้ก้อย มาฟังครูเนี่ยสมัยก่อนกว่ากว่าครูจะไปสอนเนี่ยต้องเดินจากบ้านเนี่ยไปถึงปากซอยนะเว้ย
คิดกลับกันเลยพี่
แล้วมึงไม่มึงไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย
ใช่ทำไมตอนที่เราเรียนทำไมเราไม่ตั้งใจเรียน
ถ้าถ้าตอนนั้นนะ
เออ
ผมผมรู้ว่าอย่างนี้นะ
เออ
ผมไม่ตั้งใจเรียนมากๆเลยเพราะว่าผมเจออาจารย์หลายๆท่านเนี่ย
เออ
อยู่ไกลๆทุกคนเลย
เออ
อย่างอาจารย์สุโขก็เหมือนกันที่ที่ที่ไป
แต่ปากน้ำ
ท่านอยู่ปากน้ำไปสอนสวนกุหลาบ
อืม อืม
ท่านบอกว่ากลับบ้านทีก็สี่ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
อืม
เช้าก็ต้องตื่น
เช้าก็ต้องตื่นไปแล้ว
อืม
ผมคิดอะ ฟังแล้วขนลุก
เพื่อสอนลูกศิษย์
น้ำตาจะไหลอะพี่
บ้านอยู่ไหนสมัยนั้นสมัยเรียนบ้านอยู่ไหน
บ้านผมอยู่แค่ อ่า
ของสาร
คลองสาน
มาสายด้วย
เดินเดินข้ามสะพานก็ถึงแล้วแต่ยังมาสายกับครูอีกพี่
เนี่ยครู มาจากคลองสานยังไม่จะไปโรงเรียนสายเลยครูอยู่นนทบุรีไปก่อน
ผมฟังแล้วแบบอื้อหือ
ใช่ ใช่ก็ต้องรีบรีบไปก่อนไปถึงโรงเรียนก็หกโมงกว่า
โอ้โห
ยังเหงาเลยนักเรียนยังไม่มาสักคน หกโมงกว่ามันตื่นยัง
เดี๋ยวมืดอยู่เลย
มันตื่นยัง
ยัง
ยังไม่ตื่นเลย
<laughs>
พอพอมหนึ่งมสองมสามเนี่ยโอเคไปโรงเรียนเร็วแต่พอสี่มห้าแล้วเนี่ย
ไม่ไป
เริ่มเกเรแล้วไปโรงเรียนตื่นออกจากบ้านเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
โอ้โห
เกเรเริ่มมสองแล้วด้วยไม่ไม่มต้นเกเรเริ่มมสองแล้วไง
เออ คือผมมานั่งคิดเนี่ยถ้าเกิดว่าผม ผมไม่ได้ฟังอาจารย์เนี่ยผมฟังมาหลายท่านแล้วครับถ้าเกิดว่าผมรู้นะ ว่าอาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะ ไปสอนเราอะ
ตั้งใจให้เขาตั้งใจเออ
ตั้งใจที่จะไปสอนเราตั้งตั้งแบบเนี้ยแล้วบ้านที่ผมเจอเนี่ย
อืม
ท่านอยู่ไกลๆทุกคนเลย
อืม
โอ้โหแบบ สาธุจริงๆครับ
เป็นครูอู้นะยกเป็นครูอู้ครูอู้บ้านอยู่ <laughs> บ้านเดินมาก็ได้นะ
อืม
ครูอู้ตอนนั้นอาจารย์ประภัยอ่ะไง
ชวนลำบากนั่งเรือ
นั่ง ต้องนั่งเรือบ้านกัน
ข้ามไปข้ามฟาก
ผมอยากจะบอกน้องๆ
บ้านกันไม่มีเรือไม่ไม่มีรถ
อยากจะบอกน้องๆว่า อยากให้รู้ไว้ว่า อาจารย์ทุกคนเนี่ยที่มาสอนเราเนี่ย ท่านตั้งใจ ที่จะไปเป็นครูเป็นอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราที่สวนกุหลาบ คิดดูท่านอยู่ไกลขนาดไหนเนี่ย
ลำบากกว่าเราเยอะเยอะ
ลำบากกว่าเราเยอะ ท่านยังไปเลยถ้าถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมจะตั้งใจเรียนให้มากๆมากกว่านี้เยอะเลย
<laughs> ไม่ดีหรอกถ้ามึงตั้งใจเรียนมึงไม่ได้คบไอ้ก๋อย
ใช่แต่มันก็ แต่ เวลาจัดสรรครับ มันมันมันเป็นเรื่องของเวลาจัดสรร
<laughs>
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของ อะไรหรือจะโชคชะตาฟ้าลิขิต
อืม
มันมันเป็นแบบนั้น แต่อย่างน้อยก็ลิขิตให้ผมมาเรียนสวนกุหลาบได้
นี่
วิชาครูผมก็ไม่เคยไม่เคยโดดเรียนนะครับ
จริงป่ะ
แต่ไม่เคยเรียน
<laughs> มันน่าดีใจตรงไหนดิครู
เออ
น่าดีใจไหม
น่าดีใจตรงนี้
แต่ผมไม่เคยโดดเรียนนะครับ
ผมไม่เคยเรียนเลยเนี่ย
ไม่เคยโดดเรียนแต่ไม่เคยเรียน
โอ้ฟังแล้วแบบ
ใช่ ครูไม่ครูจำหน้าไม่ได้หรอก
ใช่ครับเพราะครูสอนนักเรียนเยอะ
โอ้โหเป็นหมื่นคน
เรียนวิชาเยอะ
อืม
รุ่นผมก็หกห้าหกสิบคนแล้วกว่าครูจำได้ผมหลังสุดอ่ะ
แต่ครูประจำชั้นตอนตอนตอนมนี่อยู่ประจำชั้นมเลยฮะ ตอนเป็นมเป็นมแล้วเนี่ย ครูอยู่มอะไรฮะมสาม ประจำชั้น
มสาม
มสาม
มอ๋อมสี่
ตอนเป็นม มสี่มสี่
อ๋อมสมมสองใช่ไหมถ้ามสองก็
ครับ ครูจำเป็นประจำชั้นตอนมสามแล้วก็มาเป็นประจำชั้นมสี่
ม
อืม <laughs> อย่างเงี้ยละมึง ครูกำลังปิดทองครับแผ่นแรกอธิษฐานดีๆครับครู อ่า
ที่เหลือดาบ
พยายามทิ้งอ่าไม่ยังไม่หมดครับครู
ดึงกระดาษตรงนี้ขึ้นมาด้วย
ทำไม
อ่านะครับดึงกระดาษดึงดึงกระดาษขึ้นนะครับดึงกระดาษขึ้น
ขึ้น
อ่าพี่ทำให้ครูก่อน
เก่งนะเนี่ย
เปิดเปิดท้องให้ครูแล้วก็กดไว้แล้วให้ครูกดเอง
โอเคครับ
อ่าก็ขยำทิ้งเมื่อไรเมื่อไร เปิดท้องให้ครูแล้วอ่าส่งให้ครู นะครับ แปะเลยครับ ขอให้ครูได้หายเจ็บหายป่วยครับขอให้ร่างกาย
ขอให้เดินได้
ดึงกระดาษ
<laughs>
ดึงกระดาษขึ้นดึงกระดาษขึ้นอ่าโอเค
ครูบังอยู่ สุขภาพแข็งแรง
ขอให้วิ่งเลยดีกว่าอย่าเอาเดินเอาวิ่งเลยดีกว่านะ
อ่าเดินก็พอค่ะ
วิ่งดีกว่า
เดินก็พอแล้วมั้งค่ะ
<laughs> อ่าแผ่นต่อไป
อ้าวนี่
ครูก่อนสามสามแผ่นครูครับเอาครูปิดตรงนี้ครับตรงตรงขานี้ ตรงตรงขา
ไปปิดให้หมด
ตรงนี้ครูตึงนี้
ค่ะ
ขาเนี้ยได้แข็งแรงครับ อ่า ตรงไหนก็ได้ครับกดเลยครับ แล้วดึงกระดาษขึ้นอ่า โอเค อีกแผ่นเมื่อกี้ปิดทีนี้ปิดตรงพระเศียรครับ ปิดตรงพระเศียร อีกแผ่นหนึ่ง ให้ครูตรงพระเศียรเลย อันนี้ขออธิษฐานดีๆครับครู ปิดตรงพระเศียรครับพักก็ได้ กดเลยครับครูกดกดไว้ก่อน อ่าดึงกระดาษขึ้น เอากระดาษออก ครูครูเอามือออกครับเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน อ่ะคราวนี้ใช้นิ้วกดครับใช้นิ้วกดคุณใช้นิ้วกดทองเข้าไป เนี่ย
กดให้แนบ กดให้แนบ
กดทองกดทองให้แนบๆอ่ากด
แค่นี้ ยายก็ไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีลูก
อ่าโอเค
อ่ะปิดช่วยวางสิลูก
อ่ะให้ครูเปิดให้ครูเรื่อยๆพี่เปิดให้ครูเรื่อยๆ มันต้องเปิดอีกต้องเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจับทองต้องเปิดอย่างแฟรงกี้เนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนทองนะ เดี๋ยวโดนทองเดี๋ยวโดนทอง
มันไม่ได้เปิดแบบนี้นะครับ
เหรอ
ไม่ได้บิดแบบนี้ด้วยครับ
อะไร ทำไม่เป็น
ใช้มือใช้นิ้วกดครับ
งานปิดทองครับ พาคุณครูปิดทองวันนี้มาถึงบ้านคุณครูเลย ข้างหน้าครับเราก็ทำการทำการปิดทองข้างหลังพระกันอยู่ ตรงนี้ก่อนพักก่อน นะครับจิ้มนะ ตรงนี้ครับพับเอาพักให้สวยเลยครับ จิ้มจิ้มตรงๆเนี่ยนะจิ้มใช้แรงหน่อยให้ทอง ให้ทองติดน้ำยาครับ เฉพาะพักครับแล้วก็แล้วก็วนวงกลม ไล่ผงทองทิ้งออก การปัดทองนะครับ เวลาผ่านไปครับงานปัดทองก็เริ่มสวยงามแล้วอ่ะช่วยปัดช่วยปัดก่อนเอ้ยไปไหว้พระพระก่อน
อ่ะคือพักช่วยกัน ขึ้นขึ้นเหงานะ
เงาสวยงามนะครับนี่ ตกลงจำครูได้แต่ไม่เคยเรียนใช่ไหมวิชานี้ครูสอนวิชาอะไรอ่ะ
วิชาวัตถุสาไทยเปล่ารู้
<laughs> ครูสอนวิชาอะไร อ่ะครูรอคำตอบเนี่ยอ่ะครูสอนวิชาอะไร ตั้งใจเรียนไหมเนี่ย
จำจำชื่อกูได้แต่จำวิชาไม่ได้หรอก
<laughs> ภาษาไทย
เออเห็นไหม คุ้นคุ้น
<laughs> คุณคุณ อันนี้มันเด็กหลังห้องครู สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเชิญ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 ร้อยสิบสามครับ
อาจารย์สวัสดีครับผมเด็กแว้นครับอาจารย์
อ่ะที่ครูสอนวิชาอะไร <laughs> จำไม่ได้
โอ้ย
แย่แล้วครู
อายเลย
นักเรียนจำว่าครูสอนวิชาอะไรไม่ได้เนี่ย
อายเลย
การสอนภาษาภาษาไทยไหม
<laughs> ภาษาไทยใช่
ใช่ไหมผมว่าใช่
ใช่
ภาษาไทย
มานพเขายังจำได้แม่น
<laughs> พี่ต้อยพี่ต้อยตัวฮา
เขาอยู่ไหน
พี่ต้อยมานพ
อยู่ไหน
ไม่ได้มาอยู่ไปไปสุพรรณหรือไปไหนไม่รู้ หัวหินเออ ติดภารกิจ นั่นแหละครับงานปิดทองก็ได้สำเร็จสมบูรณ์ไปแล้ว สวยมากเป็นไงครับครูครั้งนั้นครั้งในชีวิตที่ได้ปิดทองในวันนี้ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาเชิญเดี๋ยวจะเอาเชิญไปข้างบนนะครับ นี่ สวยงามมาก
สวยงามมากครับ
ก็บอกว่า เขาก็คืนนี้เขาก็จะเซต จะจะสวดให้ ก็ครูก็ไม่ทราบว่าเป็นวันอะไรไม่แน่ใจ
วันนี้ออกพรรษา
เนื่องจากว่ามันเป็นพระดี
นะครับ
และเป็นวันดี ครูก็เลยขอมอบ
ไม่เอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละเอาไว้นี่เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ครู
เอาไว้นี่ครับอาจารย์
เอาไว้นี่ครับไว้นี่เอาไว้นี่
ก็เลยขอมอบให้แก้วไปบูชา
สวยงามมากเลย
เอาไว้นี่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 
ค่ะ ไว้ที่ครูหายหมด
เอาไว้องค์นี้ไว้นี่ก่อนองค์นี้ไว้นี่องค์นี้สวย
เอาองค์นี้สวย
ไว้นี่ไว้เอาไว้ที่ครูก่อน
เอาไว้นี่ก่อนครับอาจารย์
แล้วไว้แล้วแล้วมาเอาเมื่อไหร่
ไว้ไว้ที่นี่ก่อน
ก็
ไว้ที่นี่ก่อน
คือความหมายของแกก็คือว่าแกอยากให้ค่ะหนูไม่ทำแต่ว่าเอาไว้
จ้ะ
ใช่เดี๋ยวว่าไว้ที่นี่ก่อน
นี่ก่อนก็ได้แต่ว่างก็แวะมาเอา
เอาไว้นี่ก่อน
ให้ครูไปสวดมนต์ที่นี่ก่อน
ก็ได้
เอาไว้ให้
วันวันเกิดครู
ครูสวดส่วนที่นี่ก่อนครับอาจารย์
ชื่นชมก่อน เอาไว้ชื่นชมก่อน
วันเกิดครู สามกุมภา
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเค
สา
อ่ะ
สามกุมภาเดี๋ยวป้า
ธุ
เอาไปเก็บไหมครับพี่
ทำ
ไป